ฮะดีบ่ มาแล้วคุณนะคุณนะ พี่น้องได้ออเดอร์ใหญ่เนาะตื่นเช้ามาก็ได้ออเดอร์ใหญ่เลยนี่
อ่า
โอ้ยแน่ สิแพ็คส่งแล้วนี่
พากันได้ออเดอร์อีกแล้วบ่
โดย สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ
นี่เนาะ อื
สบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย
ม สบายดี
โดยมาเซอร์ไพรส์บ่าวจันตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่
<laughs> ให้ลาตกใจอีกก่อน
อิหยังอันนี้ แพ็กอันนี้เลยบ่ อ๋อ
<laughs> มีคนโทรมาสั่ง
อะ นี่ก็ส่งคือกันบ่นี่
อ่าบ่เฮ็ดจะตื่นเต้นบ่เฮ็ดหาไปจังเลย แล้วลี่แต่เหิงแน่ <laughs> มาเราเห็นแล้วโลด
เอ
พอดีคนโทรมาสั่งสาวน้อยแพ็คกองเลย
อ จะโอ้อยู่นี่บ่ซะ อยู่นี่บ่ เออ
นี่มาสิแกะให้กันมา ประเดิมแต่เช้าเลย
โอ้ได้ออเดอร์อีกแล้วนี่เนาะ
โดยตื่นเช้ามาได้ออเดอร์อีกได้พี่น้องดีใจหลายเนาะ
ขายดีแท้เนาะ
เย้ไอ้ไปดีป้าดุ้งกระโดดดีป้าดุ้ง
งามแท้มื้อนี้
จ้านะจ้าจ้า
งามแท
เป็นหน้าบูดแท้
้ เออ
โดย
ต้องย่องมักย่องพี่น้องเอ้ย
น้องงามทุกคนเนาะ
มักย่องคือพ่อ
โอ้ ยมักย่องคือพอ บัว่าไผ่ได้ไผ่กับมักย่องคือกันได้เนาะ อ่ะทุกจ้างงามๆทุกจ้าป้าลุงงามๆเลยมามามา
บ่จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
ทุกจ้างงามๆเลย จ้าทางนั้นน่ะปะทางนั้น เอองามแท้มือนี่
ผู้สาวก็มีแต่เพ
โอ้
มันก็ตนเป็นโต
น่ะงามออกจากร้านแล้วแม่จะได้แพ็คชงได้นี่
นี่อย่างแน่เด้มื้อนี้เนาะ
โดยพี่น้องมีรายการคือเก่าเนาะไอพอน้องเชื่อต้กใจแต่เศร้าพี่น้องเลยเอ้ย
โอ อย่างเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะลายดีนะ
โดยได้ออเดอร์อีกแล้วดีใจตื่นเต้นแต่เศร้าเนาะเชื่อ
มีฮอด มีทั้งแฟบทั้งหยังอันนี้เนาะ แฟบก็มี ผงซักฟอก
รอบนี้สิลายกว่ารอบก่อนหน่อยนึงพี่น้องเลย เพราะว่ารอบก่อนนะบ่ได้มีนุ่มเนาะแล้วก็บ่ได้มีสไลด์ บ่ได้มี
แฟบ
แฟบโดยแล้วก็บ่ได้มีน้ำพี่น้องเลยเนาะรอบนี้มีน้ำพร้อม
นมอีกเนาะ
นมอีกขนม
นมตามะลิ
เนาะแต่เก่าก็บ่ได้มีเนาะรอบก่อนเนาะ
อ๋อสิเบิดอยู่บ่ตัวนี้
โอ้ ไข่พอมามาพี่เจ้ามาแพ็คใช่ไหมขอจะไปเอาไข่เจ้าไข่พร้อมเนาะรอบนี้
ไปแพ็คใส่อันไหนบัดนี้เนาะ
แพ็คใส่กล่องน้องเชิญแล้ว
พวกขนมยังกับเอาไว้ข้างนอกเนาะ
โดยพวกขนมไปข้างนอกความใหญ่
เอ อ โอเคพี่น้องโอ้ เอามันมาแต่เช้าอีกแล้วมื้อนี้เนาะ
มาอีกแล
เออ้
ว เป็นแม่พานเก้าพี่น้องเอ๋ยเพิ่นสร้างของอีกแล้วแต่ว่า
สั่ง
ของให้ภัยนะเพิ่นยังไม่ได้แจ้งเนาะ เพิ่นว่าเป็นสองครอบครัวอีกแล้วหากแต่ยังบ่ฮู้ว่าครอบครัวใดพี่น้องเอ๋ย
โดย
ไปจับใจ
สามารถ สามารถพรีออเดอร์ได้พี่น้องเอ้ยเนาะคักอีหลี
แต่ว่าสั่งแล้วโอเคเด้คนส่งก็ไว้พี่น้องเอ๋ยก็เลย เพิ่นติดใจ
ผมส่งนี่ไปก้อนอันไปก้อนนั้นภาคอีกคือไง
อ้าวพอจะเอาอันนั้นลงมาสิพ่อบอกมันบ่พอได้กล่องหน่อยเนาะ
เห็นบ่
ต้องกล่องใหญ่จำนี่บอก
อันนั้นยังอันคือกันบ่เก่าเนาะ
ดูยังละอันนี้นะ เอาลองเบิ่ง ดู นี่มีอันล่างถ้วยพร้อมเนาะ
โอ้
อ่า
ครบเครื่องคือเก่า
เป็นนัว แบบ น้ำตาลน้ำมัน นมเนาะโดยออกมาก่อนมาแม่จะเอากล่องแพ็คนี่แพ็คตัวนี้แหละนี่
นม สไลด์เนาะ
โดยสันไล จะมีอย่างอีกไข่เนาะไข่กับคนละแพงพี่น้องเลย เอ่อรอบนี้ขาดอย่างหนึ่งคือมี ทางแม่เพิ่นว่ามียังบ่เอาเนาะ ก็เลยมาม่าแหละพี่น้อง มาม่า เอิ้นมาม่าดู เอิ้นป้าป้าดู
มาม่า
เอิ้นไหนป้าป้าโอ้ยบ่ให้เรา เอาอันนี้ปลากระป๋องพร้อม
ปลากระป๋องอีก
โอ้ปลากระป๋องเขาก็ขายดีพี่น้องเลยเนาะ ปลากระป๋องพูละสิบฟองเหรอ
อ่า
อ่า
สอง
อะไรนะห้า
สี่
หก แปด สิบแปดเก้า นับดู เก้าอะไรมันยังดู
สิบแล้วบ่
จิ๊บแม่แม่นะอาหารหนาพาปลาลุงน้ำเนี่ย
อ่าสิบแล้วเต็มแอปพอดี
คนขายไปกินเลย เอ่อจิ๊บจะบอก อันนี้ว่าเจ้าหนึ่งเนาะ
โอเค
มันเหี่ยได้ลูกมันเหี่ยได้ พอแล้วบอก
เอาละ
นี่เด็กอันนี้ไม่นอกว่ะ มันมีร่างไงเนาะเจ้าบอกร่างใหญ่มา
โอ้
ร่างใหญ่กูนี่แน่นะ อันนี้เนาะเนี่ย
โอ้โหเน้นแอดมือนี่
เนาะ ประเทศหลังอย่างเลย นี่ขนมอันนี้เนาะเพิ่นเพิ่มเติมมาพี่น้อง
อ่าวันนี้น้ำน้องเชื่อบ่
โดย
กองมา
เออลูกก่อนมาลูกก่อนมา อึ๊บได้แพ็คออเดอร์อีกแล้วตาดำขอบใจมันตู้เด้อเด้อ ทุจ้าเนี่ยทุจ้าแม่ทุจ้าทุจ้าที่ซอยอุดหนุนตาดำเด้อ ไป เอาปอ น้ำปลาจะเอาลงไปได้เนาะ
ไปแล้ว
ดู มีอันล่างถ้วยล่างจานพี่น้องเลยเนาะมีแฟบ น้ำปลาแป้งนัวไข่ไข่บุระแพง โอ้เนาะมันมีกองใหญ่เนาะ แต่อย่างมันรวมกันเลยหรอ
จัดอยู่ดอกเนาะ
เออจักอยู่เนาะ เออ
เรียบร้อยพร้อมส่งเลย
เออความทรงมา เอาอันนี้เนาะ เออลังนี่
เก๊ะลูกเก๊ะ พี่นี่เลย
อันนี้เอาเอาเอายางยางมาหั่นเดี๋ยวพอใช้ยางยางมาแล้วเนาะ เดี๋ยวคุณบอก นมก็มีเนาะเพิ่นเอาไปพี่น้องเลย นมนมข้น สงสัยอัน รอบนี้ทาง อีเมเพิ่นสิให้อันนี้มีเล็กน้อยเนาะเห็นมีขนม มีขนมนมเนยพี่น้องเลย แต่ยังบ่ฮู้เนาะว่าครอบครัวใด
จกโดนกี่เฮ็ด พอละปิดแล้วปิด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 ไว้
อืม ปลากล่องซุ่มได้นี่เนาะพ่อ
กองซุ่มกองซุ่ม
น้องเอื้อน้องหยังน้องหยังก็น้องอ้อมเนาะน้องอ้อมกับน้องตู้
อ้อมน้องตู้ได้แล้ว
เอ่อ เป็นอะไรเป็นแกะกล่องซุ่มมา
ดีใจเรากะ นึกว่าระเบิดเรา
<laughs> ปลากระป๋องเนาะ ที่ว่ากล่องระเบิดป่ะ
คิดว่ากล้องระเบิด
<laughs> อันนี้กับกล่องระเบิดก็ได้เนาะเชียวแกะออกมาไข่อันนั้นปลากระป๋องแตกระเบิดได้เนาะเชียว มายังอันนี้แม่น่ะ ปลาป๋องปลาป๋องไผ่นี่ไผ่นี่ ไผ่นี่เดียวมึงดู มีปอ <laughs> ปอเอ้ยบิว สองสี่หก แปด สิบมา ได้ปลาปอง ปลาปองกับเบิดเบิดลังพอดีพี่น้องเลยเนาะจัดออเดอร์สองรอบเบิดแล้ว ปิดแน่ พ่อปิดด้วยนะ ให้มันใส่ใส่นะ แพ็คจะใส่ไปได้เนาะ
เอ๊ะ แล้ว
แพ็คกับแพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งมีสามถุงพี่น้องเลย
เอ้ย นางยาง
เอายางได้อยู่บนไข่นะ มาก่อนกว่านี่สาวน้อยอยากแพ็คอย่างเดียวป้า ป้าจะแลบเจ้าเดียวมึงแน่พาลุงเบิ่งนะ ซอยซื้อน้ำตาดำไม่เด้อจะเอ็นดูตาดำไม่เด้อ แพ้เอาตาดำไม่เด้อตาดำขี้ดื้อช่วงนี้นะพี่น้องเลย เห็นมาพอ มีขนมเนาะใส่ได้พอใส่ใส่มาก่อนแม่ลองใส่มาก่อนเอา ถุงเตกถุงเตกแพ็กเตก แกะออกมาแมวช่วยสิแลบอย่างเดียว พอกันลูกพอกันพอกัน นี่ยังเพิ่มบ่ เพิ่มน้ำลงมาได้ อยากกินนมเด
อยากกินนม
อยากกินนมเด
อยากกินอย่างเดียว
หน้ามาเป็นแพ็กเนาะเพราะว่าเอาลงมาได้เนาะ
เออเป็นแพ็คก็ได้
ใส่มาแล้วไปแม่เตี้ย อ่ามาแล้ว นมมีนมเหรอใส่เด้ทางงานทางของพ่อทางงานน่ะ นมกันคนละแพ็คคนละซกพี่น้องเลยพูดของลูกอย่าพูดของลูกดาวด้วย ดาวได้บ่เอาถึงบ่ย่างมาเบิ่งดู
โอ้
ย่างแบบเบิ่งดู ใช้ใช้ก็เทปนะมาแลบนะ ใช้แหละ พี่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 
นี่
ยังนี่แม่ เล็บเล็บบ่มีเล็บ เล็บน้องเชิม
อ่าเดี๋ยวพอ
ให้พ่อแพ็กอ่ะ น้องเชอนอนตรงนี้ ใหญ่แพ็กนี่ โอ้ยจังเด แน่แน่ได้สองกล้องใหญ่อีกแล้วมันนี่พี่น้องแต่ดำได้แพ็คออเดอร์แต่เศร้าเลย บอก พอตื่นขึ้นมาได้ออเดอร์แล้วบอก จบเพิ่นว่าว่าตื่นขึ้นมาได้เงินเงินหมื่นเงินแสนนี่เดียวเนาะ เอากันดูประกันประกันประกันมึง เอาอันไหนพ่อเอากันไก่มาเลย ยังเหลือน้ำเนาะน้ำ นี่พี่น้องเลย แล้วก็ไข่ ไข่แพงนึงเอ้าตัวนั่นแหละเอาพ่อเอาเอาลงมาได้บ่
ไม่ได้
เออ
วางไว้ที่ไหน
นั่นเดี๋ยวเอาลงในตัวที่มันไม่จิกไม่จ้อยเนาะแพ็คใหญ่อย่างนั้นด้วยพี่น้อง นี่กินข้าวปะลูก อ่าเพิ่นกินข้าวไว้เกลือพี่น้องเอ้ยแต่เช้าเนาะ ยังไม่ได้กินให้เพิ่นซ้ำ
เอาไว้เฮ็ดไทยเด้อ
จบรายการพี่น้องเอ้ยแม่เชื่อจะร่วมบินเรียบร้อยแล้วเนาะลายหูลายตายคือเก่า ไปให้ไปหน้ากันละ เสียงรถสนั่นพี่น้องเอ้ยใกล้ทาง น้องเชอ อย่าไปใกล้พัดลมเลยพัดลมปั่นมือนะลูก เรียบร้อย แต่ว่ารอบนี้ทางบ่าวจันยังบ่ได้เอาไปเนาะเพราะว่าถ้าแม่เพิ่นแจ้งมาก่อนพี่น้องเอ้ยว่า มีของภายแน่เนาะ มื้อนี้คือยังสิบ่ได้ส่งให้เจ้า พักผ่อนมื้อนี้
เฮ็ด รอไปถ่าเนาะ
<laughs> รอไว้ถ่าโดย
เป็นวายรอถ่าครับพี่น้อง
โดยแล้วก็มีอันไข่เพาะไปใกล้กันนะไข่กับน้ำ พอซื้อรับเป็นเคอรี่ส่งอีกแล้วพี่น้องเลย ทุกทุกอย่าง ไปนะลูก ไป
อืม
เจ้าว่าหลายกว่าสุดก่อนบ่ หรือว่าน้อย หลายกว่าบ่
หายกลัวแล้ววะเนาะ
โดยเพราะว่าชุดก่อนนะใส่ร่างก็เต็มที่
เออ
อันนี้
เอ้า อ๋อเน่นได้ลังกะ นัดเป็ดแซกเป็ดหายใจบ่ออกเลย
โดย <laughs> หลายกว่าแต่ว่า เงินนี่ไม่ได้หลายกว่านะพี่น้องเอ้ย เกินมาหน่อยหนึ่งเนาะเกินมาจากยอดก่อน ยอดก่อนประมาณพันห้าเนาะพันห้าร้อยบาทรอบนี้ประมาณพันหกพี่น้องเอ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้จะเอาลงในบ่อันนี้
โดยอันหนึงขอยเอาลงในเพราะว่าแก๊สมันใหญ่เลย อ่า โอเค
ได้แล้ว
เอ้ได้แล้ว
โอเคเรียบร้อย
ยอดรวมทั้งเบิดกับเป็ดแสนสองพันกีบพี่น้องเลย
ฮัลโหลอ่ะ
บอลายเอาเอาเอาแตกได้ดอกมันแตกได้ดอกเอาไว้ไว้ให้เจ้าคำไผ่เด้อเด้อให้น้องเชื่อไปส่งให้พ่อเด้อ
เอ้า
เรียบร้อยแล้วโอ้โหกูจะเอาไป พ่อพ่อพ่อเจ้าเราไปจับขากล้องอย่างนี้ไหม อ่าจัดจัดจัดกองไว้ก่อนพี่น้องเลยเนาะ อันนี้กะ จักเป็นของไผ่ถามมาดุนมาชมน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าทางแม่เพิ่นนี่ สิให้ไผ่เนาะเนาะสองครอบครัวพี่น้องเอ้ย ทางพอลองเชื่อก็เติมของเข้ามาบอกเมื่อคืนนี่
กองเข้ามา เนี่ย
เติมเข้ามาหน่อยนึง
พี่พี่พี่
มันยังเด้เป็นยังเด้สาวตาดำนี่ได้ออเดอร์คือให้แท้
มาอ่านว่ามาอ่านกอปะ อ่านกอคอปะ
อ่านด้วยหันอ่านออเดอร์ที่แม่จดไว้หัน ครบบ่
จับ
ครบแล้วจ้ะ
อ้าปีหัวปีหางอันนี้ภาษาเนี่ยภาษาไอเลียนบ่
อ่านเข้าใจพอดี
ปลาป่อง
ไหนน้องเชออ่านออกกับพ่อดอกแม่จดออเดอร์ไว้น้องเชอน้องเชอก็อ่านมานี่
เรียนเพิ่น สมัยตอนเพิ่นไปเฮียนนี่สิเป็นนอกไก่จ้างขึ้นสิชื่อเบิ่ง
ว่าไป
เนาะลูก
โอ้ยเจ้า สุดแต่น้ำข่อยแล้ว
เออ
เจ้าลำพูดว่าอ่านบ่ออก
ของน้องเชอนี่เบิ่งช่วงตัวชื่อช่วงจีน ยมมาย่อยอยู่เบิ่งก่อนนี่
โอ้ยให้มันเป็นอันหนังสือกับพ่อดอกอันนี้ ไม่ต้องไม่ต้องลายดอกน้องเชอ น้องเชอ
ไอ้เฮียนเฮียนฮอดปอได้เจ้าปสองบ่
<laughs> ขอบคุณขอบคุณแม่ตู้นะแม่เชอ
ขอบคุณอยู่ลูก
คือจ้า
จ้าอยู่
ค่ะที่ช่วยอุดหนุนห้านน้องเชอเด้อ เดี๋ยวก็คองกับซิมี ทางให้พอน้องเชอนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยเติมเข้ามาเทละเล็กเทละน้อยเนาะเป็นพวกปลาเด็กแป้งนัวเครื่องครัวเครื่องใส่คือเก่า ผู้ไปขี้มาน่ะ ไปเลยแม่ ลุกขึ้นมาได้ไหมหานงามแท้ไอ้ครีมป่ะ กอไก่กอไก่เพิ่นว่า
เด้
โอ้ยเนาะ
อ
กล้องนั้นกล้องปลากระป๋องอันนั้นเบิดแล้วพอ ไปเอาซ้ายลูก
จูดก่อนจูดก่อน
เอาไว้อย่างนั้นด้วยเนาะเอาไว้จูดขยะใส่ไอ้ครีมไหมลูก ไปเลย เอาครีมบ่ถ่าน้องบ่ ตายครีมกับบ่ถ่าน้องแท้ ไปจะไปน้ำครีมไป ไปน้ำครีมบ่มื้อนี้ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ใส่ครีมได้ลูกใส่ครีมได้ โอ้ยแต่ดำให้อยากไปน้ำเอ้ยครีมพี่น้องเลย เอ้ยครีมเพิ่นไปโรงเรียนแต่เพิ่นแวะมานี่เนาะ เอ้ยครีมเมื่อแล้วจังไหนเรามารับดุ เอาจังไหนมารับนะเอ้ยครีมเอ้ย ป๊อดสวัสดีพี่น้องเลยอาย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 จะเบิ่งโทรหาครีมกันเด้อโทรหาครีมกันเด้อ เป็นยังไงเศร้าแล้วบ่โอ้ยเศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เอาเลย
ให้ให้ให้เพิ่นให้อยากไปน้องไอ้ครีม
ตัดบ่ผมนี่เหรอ
อืมเอาเศร้าเศร้าเศร้านี่เศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้วโอ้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 เศร้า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 เธอลำ แพ็คออเดอร์ให้แม่เพิ่นมาบัดให้บ่เนี่ยฮะอ่ะเศร้าเศร้าเศร้าหน่อยจะได้ครีมมา
ไปบ่ ไปบ่ไปเที่ยวน้ำพ่อบ่มื้อ
ฮะ อีพ่อไปเที่ยวไปบ่ไปบ่
ไปบ่
ไปบ่
ไปเปิดหูเปิดตาบ่มื้อนี้
ไปยังไปยัง ไปยังถามดูไปยังขี่รูดบ่ ขี่มาจะได้เด้อว่าขี้มูกใด
เดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวหิมคลองก่อนเนาะ
อ๋อไปว่าไปลอยน้ำคลองบ่
เด้งบ่
บ่โดยสะดอก
<laughs>
โดยโดยโดยอันเดียวบังปลาดุงเนี่ยเดี๋ยวอีกอะ
เป็นอาทิตย์ได้ได้พี่น้องไอ้เพิ่นยังบ่ได้ไปนำนี่เนาะเพิ่นเผาอันห้านเพิ่น
อื ม บ่
เอ่อแต่ละมื้อ
ไป
เอ่อ ก็สำหรับอันออเดอร์มื้อนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด
ไปขี้รูดบ่ อืม โดย้ขอบคุณขอบคุณทางแม่เนาะ
อ ทางแม่ปานีพี่น้องไอ้เนาะเพิ่นอยู่ทาง
โด ย
ต่างทางต่างประเทศเพิ่นแหละพี่น้องไอ้เนาะเพิ่นสนับสนุน
มา ซอยเรือ
ร้านค้าน้อยๆของ
ห้านค้าน้อยๆของเฮาอ่ะ
ของเฮาพี่น้องไอ้เนาะของตาดำเพิ่น
<laughs> โดยค่ะ ตารามทุจ้าไปประตูมันก็ดุ
อ่าก็ ถือว่าเพิ่นช่วย อ่านัดเดียวได้สองโตนะพี่น้องไอ้เพิ่นเอิ้นเนาะอ่า
<laughs> ให้หลายตัวอยู่ <laughs>
แม่นบ่ <laughs> อ่าแบบว่าเอ่อซื้อทื่อเดียวแล้วก็ได้เฮาสองซอยทั้งสองครอบครัวเนาะซอยทั้งอ่าครอบครัวของตาดำแล้วก็
โดย โดย
อ่าไปซอยทั้งพี่ทั้งน้องนํเนาะอ่าก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณขอ
โดย แล้วก็ทั้งแม่เพิ่นก็ได้บุญน้ำเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะ
โดย ไป โอ้ยขอบคุณขอบคุณแม่หลายๆเด้
เออทุจ้าอยู่ลูกทุจ้าแม่อยู่
อเนาะ ที่ซอยอุดหนุนอันน้อยๆของตาดำเนาะ
เลย
ให้อันมีลูกค้าเข้ามาหลายๆเด้อนะแม่เพิ่นก็บอกว่าอยากซอยอุดหนุนตาดำเห็นอยู่กับแม่สองคนเฝ้าห้านน้อยๆเฮานี่บ่เชื่อ
เออ
โดยก็ขอให้แม่ร่ำรวยร่ำรวยนะแม่เด้อที่ซอยอุดหนุนลูกเนาะ
โดยสาธุพี่น้องไงเนาะอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจพี่น้องไงเนาะเอากะวันนี้ก็เราลุ้นน้ำกันว่าสิเป็น
โดย ทุจ้านะ ทุจ้า แปลกปะ ของไผ่
เอ่อของไผพี่น้องไงเนาะโอ้สองครอบครัว
เนาะโดยแม่ช่วยก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยทางแม่เพิ่นก็ ยังบ่ได้แจ้งมาเนาะ บอกโอ้เฮียละเฮียละ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่กินน้ำหน่อยกว่า
กินน้ำเลยให้กินน้ำเลย
มา อืม
โอ้เปียกเสือเลยเปียกเสือแล้วไปซะ
อ่า
ลาปลาลุงไป โอ้ยทุจ้ากันทุจ้าทุจ้ากัน
ได้ปะ กินข้าวปะ
เอาทุจ้าในตู้เลยไปบ่บ่อยากไปขี้ว่ามักตะดูนะ บอกฟังได้ไหมพาไปขี้มักตะดูไปบ่ ไปบ่ขี่รูดบ่ฮู้ฮู้บ่ บ่ไปบ่ซะ หืม
นี่ที่อยากไปน้ำคน
ไปซะไม่ได้อยากไป
ไปมาก็อยากไปน้ำ
ไปน้ำเอื้อยครีมไปน้ำเอื้อย
แบบคนแบบอันเงานะพี่น้องขี้เงาเบิ่งนี่เนาะ
นิ้วเนาะ เพิ่นบ่อยู่น้ำแม่ได้เพิ่นอยู่สองคนเพิ่นก็บ่ม่วนเนาะ ไปจะไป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 ลุงไปโดยเนาะขอลาพ่อแม่พี่น้องได้สาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอะไปทางไหนมื้อนี้ไปบ๊ายบาย
โอ
จุ๊บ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 
้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สบายดีอะจุ๊บจุ๊บกันสบายดีกันจุ๊บ
ที่เขารับเขาส้มจนจบเนาะขอบมกขอบใจหลายๆขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
โด ย โดยบ๊ายบายไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ
<laughs> โดยสบายดี <laughs>
อืมบ๊ายบาย